ผมจะมาชวนคุยเรื่อง พี วี อี ผมขอใช้คำว่าโหมดเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ มันมีบทความบทความหนึ่งของ Game Informer ซึ่งเขาไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องมา คุณไบรอันเชียร์เล่นมาทั้งหมด หนึ่ง ภารกิจ คือภารกิจที่โตรอนโต ก็คือแคนาดาเออบ้านเกิดโซเจนเนาะ ในบทความเนี้ยร่ายยาว นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น เนื้อความที่สำคัญสำคัญเนี่ย ผมตัดมาให้แล้ว เป็นส่วนๆนะครับ ส่วนแรกโหมดเนื้อเรื่อง เวลาที่เข้าแต่ละภารกิจจะมี previously on ก็คือเล่าเรื่องย้อนก่อนมาถึงภารกิจนี้ให้ มันจะเป็นเล่าแบบ cutscene เล่าแบบภาพนิ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเสียงพูด ถ้าใครที่เคยเล่น Archive มาก่อน น่าจะคุ้นเคย ตรงนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยให้เรา catch up ตามเนื้อเรื่องทันว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว โอเคไหม หรือว่าใครที่ไม่เคยมาเล่นก็จะโอเค เข้าใจว่า context หรือว่าบริบทปัจจุบันของภารกิจเนี้ยมันคือตอนไหน ส่วนต่อมาที่สำคัญที่ผมอยากพูดถึงคืออันนี้ครับ โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันเล่นคนเดียวไม่ได้ คือคุณต้องเล่นกับคนเท่านั้น แล้วในแต่ละภารกิจผมเข้าใจว่ามี สี่ คนนะ เออ จากที่เขาพูดเขาไล่ตัวละครเวลาตอนเลือกตัวเนี่ยเขามี สี่ คน ก็คือ หนึ่ง ภารกิจน่าจะเล่นได้ สี่ คน แล้ว สี่ คนนี้ต้องเป็นคนทั้งหมดเลย ไม่สามารถให้บอทมาเล่นแทนได้ พูดง่ายๆคือคุณไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ คุณต้องชวนเพื่อนหรือไม่ก็หาห้อง matchmaking คล้ายๆกับเวลาเล่น Archive อะครับ สมมุติว่าเพื่อนที่เข้าไปในห้องเล่นๆอยู่แล้วหลุดจะมีบอทมาแทนให้ แต่ว่าคุณไม่สามารถเริ่มด้วยการเล่นกับบอทได้ ส่วนของความยากเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีอยู่ สี่ ระดับ มี normal ก็คือธรรมดา hard ยาก expert ก็คือเชี่ยวชาญ legendary ระดับตำนานนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างคิดว่ามันน่าจะคล้ายกับ Archive ต่อมาที่สำคัญนะครับก็คือมันจะมีฮีโร่ให้เลือกใช่ไหมเวลาเราเข้าไปเล่น แต่ว่ามันจะต้องเป็นฮีโร่ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจนั้นๆ บางภารกิจเนี่ยบังคับว่าต้องเล่นหนึ่งตัว หรือว่าบางตัวละครด้วยนะครับ เช่นโซเจนในโตรอนโต อันนี้คือตัวที่บังคับเลยว่าต้องเล่น ส่วนตัวอื่นอาจจะไม่ได้บังคับก็จะมีให้มาให้เลือกแบบว่าวินสันเมอร์ซี่เกนจิเทรเซอร์อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น มีแคสซิดี้ด้วยเออที่เห็นเขาบอกว่าตัวละครที่โผล่มาให้สามารถเลือกเล่นได้ จะเป็นตัวที่โผล่ใน cutscene ไรฮานก็น่าจะเลือกเล่นได้เหมือนกันบริกิตก็น่าจะได้ด้วย เมยก็น่าจะได้ด้วย ขึ้นกับภารกิจสุดท้ายเนาะที่สำคัญเนี่ยคือเวลาที่เราเลือกตัวละครที่ไม่เหมือนกันออกมา เป็น combo แปลกๆอะไรเงี้ยมันจะมี voice line คุยกันขึ้นกับตัวที่เลือกมาด้วยนะครับแต่ละตัว voice line ไม่เหมือนกันปฏิสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย เป็นตั้งแต่ในโหมด พี วี พี แล้วก็ดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนชอบนะครับ ต่อมาครับ เล่นๆไป ไอ้ส่วนที่เขาเล่นเนี่ยเขาบรรยายเยอะมากนะ สิ่งที่เขาอธิบายจากที่ผมอ่านผมสรุปให้เลยก็คือมันเป็นเหมือนโหมด Archive อะคือมันก็จะมีมาเป็นด่าน เราก็วิ่งไปตามด่านใช่ไหม วิ่งไปตามเนื้อเรื่องถูกไหม อาจจะมีอพยพคนไปช่วยคนนู้นคนนี้ แล้วก็ต้องสู้กับ Omnic ไม่ใช่ Omnic สิ ต้องบอกว่า Null Sector ก็จะมีหลายหน่วย เช่น Artillery มี Stalker มี Annihilator มี Subjugator โอ้โห คือสารพัดอะศัตรูเนี่ยมีหลายแบบมาก ก็เราก็วิ่งยิงไปเรื่อยๆ นู่นนี่นั่น ถูกไหม แต่ละตัวก็มี mechanic ไม่เหมือนกันสำหรับศัตรูเรานะ ซึ่งการต่อสู้ก็อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันในแต่ละ fight พอเราสู้ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปด่านต่อไป ไปทีละส่วนไปทีละส่วน จนถึงตอนสุดท้ายก็เหมือนภารกิจอาร์ไคฟ์อะพอเราลงมาทำภารกิจที่เมืองเมืองหนึ่งใช่ไหมพอเสร็จภารกิจเราก็ขึ้นเครื่องบินกลับ ผลสรุป gameplay ที่ผมลองอ่านจากที่เขาอธิบายมาเนี่ย คือคล้ายๆกับ Archive เลย ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะต่างกับ Archive ยังไง เพราะว่ามันก็คือการยิง bot การเดินตะลุยด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเนื้อเรื่องแทรกเข้ามาเรื่อยๆ ถูกไหม voice line คุยกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย พอเราจบภารกิจจะมี cutscene ให้ด้วย อันนี้ก็เหมือน Archive อีกเช่นกัน ไม่รู้เหมือนกันว่า cutscene นี้จะยาวแค่ไหน แต่มันเป็น cutscene ที่เชื่อมกับเนื้อเรื่องส่วนถัดไปแน่นอนนะครับ อย่างอันเนี้ยเขา spoil ก็คือ cutscene ก็โปรยไว้ว่าอ่ะแคสซิดี้บอกว่าวินสตันเนี่ยยอมแพ้เหอะที่จะไปหาตามหาโซลเจอร์เจ็ดหกอ่ะเพราะว่าตอนนี้โซลเจอร์เจ็ดหกหายไปแล้วไม่รู้ไปไหนนะครับ หาไม่เจอกด recall ก็ไม่ยอมมา too busy chasing ghost ก็คือเหมือนไปตามเพื่อนเก่าถ้าผมเข้าใจถูกนะ อาจจะไปตามเรเยสไปตามหาริปเปอร์อยู่ มีพูดถึงเกนจิว่าเกนจิเนี่ย คิดว่าถ้าพาเซนยาต้าเข้ามาร่วมหน่วย Overwatch ด้วย น่าจะดี เกนจิก็เลยเดินทางไปบ้านเกิดเซนยาต้าก็คือเนปาลนะก็แยกย้ายกันไป ในขณะนั้นเนี่ย ทีมที่เหลือก็ตัดสินใจว่าเราจะไปหาท็อปยอน หวังว่าท็อปยอนจะมีอุปกรณ์ในการเอามาดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้ ซึ่งภารกิจต่อไปจากโตรอนโตเนี่ยน่าจะเป็นโกเทนเบิร์ก โกเทนเบิร์กน่าจะเป็นบ้านเกิดท็อปยอนถ้าผมเข้าใจถูก หรืออย่างน้อยก็คือจุดที่เวิร์กช็อปของท็อปยอนตั้งอยู่ แล้วก็จบภารกิจเท่านี้นะครับ gameplay ทั้งหมดที่เขาเล่นใน map โตรอนโตเนี่ย เล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นาที ไม่นับ cutscene ถามว่ายาวไหมมันก็ ผมว่า สามสิบเอ็ด นาทีไม่ใช่ gameplay ที่ยาว แล้วเทียบกับเวลาที่เรารอมานานด้วยเนาะคือถ้าเราสังเกตก็คือเวลามันก็ผ่านมานานก็จะออกมาเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่เราเห็นใน trailer เนี่ย สามสิบเอ็ด นาทีผมเลยมองว่าจริงๆมันก็ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เดี๋ยวมีข้อสงสัยพูดเรื่องนี้อีกเยอะนะครับ แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต่อมาคือเรื่องของบรรยากาศ เขาบอกว่า map เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ การต่อสู้ให้ความรู้สึกหลากหลายด้วย แล้วก็มี Battle Pass เอ็กซ์ พี ให้ด้วย เพราะว่าอย่างอันเนี้ยที่เขาบอกเขาเล่น gameplay ไป สามสิบเอ็ด นาที มันก็เหมือนกด rank ตาหนึ่งอะอย่างน้อยก็ให้ค่าเสียเวลา สุดท้ายเราก็ต้องมาพูดกันเรื่องราคา ซึ่งราคาเนี่ย สิบห้า ดอลลาร์สำหรับการเล่นโหมดเนื้อเรื่อง สาม ภารกิจ แต่ว่า สิบห้า ดอลลาร์นี้จะมีอย่างอื่นแถมด้วย แต่ของแถมเนี่ยมันเป็นของแถมสำหรับผู้เล่น พี วี พี นะครับ ถ้าคุณสังเกตนะ สิ่งที่คุณจะได้จากการเสีย สิบห้า ดอลลาร์ คือเราจะได้ชุดภารกิจเนื้อเรื่อง ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง สาม ภารกิจนะครับ อันนี้สิ่งที่เราอยากได้ที่สุด หนึ่งพัน Overwatch Coin อันนี้เราอยากได้ไหมอะถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมนี้เป็นประจำ เล่น พี วี พี อยู่แล้วด้วย หนึ่งพัน Overwatch Coin เนี่ย มูลค่าเท่ากับการซื้อ Premium Battle Pass หมายความว่า หนึ่งพัน Overwatch Coin คุณโอเคอยู่แล้วถูกไหมมันคือมูลค่า สิบ ดอลลาร์แบบโอ้ยดีดิ อันนี้ก็คือดีมากสำหรับคนเล่น PvP นะ สิบห้า ดอลลาร์เนี้ยมันจะเหมือนเหลือ ห้า ดอลลาร์แหละถูกปะเพราะว่า สิบ ดอลเนี่ยคือค่า หนึ่งพัน Overwatch Coin ต่อมาคือ skin ระดับตำนาน Sojourn อันใหม่ อันนี้ถ้าตีมูลค่าเนี่ย สิบเก้า ดอลสมมุติเราเป็นคนที่อาจจะเล่น PvP แต่ไม่ได้สนใจ skin ขนาดนั้นนะอันนี้คุณก็อาจจะมองว่ามันเป็นของแถม โดยที่ไม่ได้เอามูลค่ามาคิดรวม ตัดทิ้งไปถือว่าเป็นของแถมเฉยๆนะ ต่อมาก็คือปลดล็อก Sojourn ถาวร ซึ่งการปลดล็อก Sojourn เนี่ยมันสำคัญกับผู้เล่นแบบไหน หนึ่ง คือผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ปลดล็อก Sojourn สอง คือผู้เล่นที่เล่น PvP ถูกไหมครับ มันต้องเป็นผู้เล่นที่เล่น PvP ด้วย เพราะว่าการปลดล็อก Sojourn อ่ะมันไม่มีผลกับการเล่นเนื้อเรื่องอยู่แล้วอะเพราะว่าการเล่นเนื้อเรื่องยังไงมันก็มีตัวให้เลือกจำนวนหนึ่งอะโดยที่คุณคงไม่ต้องไปนั่งปลดล็อกถูกปะเพราะว่าคุณต้องเสียตังค์ซื้ออยู่แล้ว แปลว่าไอ้สามอย่างเนี้ยมันเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เล่น PvP ครับ แน่นอนมันจะมีคนที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ยทำไมผมพูดอย่างนี้ ในเมื่อจริงๆแล้วผู้เล่น Overwatch เนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็คือผู้เล่นที่เล่น PvP หรือเปล่า เกมมันมีแต่ PvP อะมึงจะให้ผู้เล่นมันเล่นอะไรอะนึกออกปะโหมดเนื้อเรื่องมันยังไม่มา มึงจะเอาไปเทียบกับอะไรอะสิ่งที่คนเล่น Overwatch กันอยู่ตอนนี้แม่งคือ PvP ล้วนๆอะเพราะฉะนั้นแล้วการที่บอกว่า เอ้ย ก็มันมีแต่ผู้เล่น PvP อยู่แล้วเนี่ย มันก็ถูกอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อคือ สมมติคุณเป็นคนที่ไม่ได้เล่น PvP Overwatch เป็นประจำ คุณเลิกเล่นไปเพราะว่ารับไม่ได้กับความ toxic คุณไปเล่นเกมหมาเกมอื่นอะผมสมมุติอย่างเพื่อนผมง่ายๆ เพื่อนผมอะเคยเล่น Overwatch มาก่อน แล้วก็เป็นคนที่ยิงปืนไม่แม่น รู้สึกว่าไม่ชอบเกมยิงปืน เอฟ พี เอส เขาก็เลยไม่ค่อยชอบ Overwatch ขนาดนั้น คือเล่นอะเล่นได้ แต่ว่าแบบไม่ไม่ได้ชอบ นึกออกปะแล้วมันก็ commu ก็ toxic ตามภาษา commu อะคือเกมไหนก็มีมันก็เรื่องปกติ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น เอฟ พี เอส ที่มันก็ไม่ชอบอยู่แล้วด้วย มันก็เลยเลิกเล่น แล้วมันก็ไปเล่นเกมหมาเกมอื่น เช่น LOL เกม MOBA คุณไม่ได้ต้องแบบเล็งแม่นแบบ เอฟ พี เอส แล้วมันก็ไม่ค่อยเล่น Overwatch แล้ว แต่ถามว่ามันเคยเล่นไหมมันเล่น แล้วมันก็ซื้อตั้งแต่ Overwatch หนึ่งด้วย แต่ว่าพอมาพูดถึง Overwatch สองเนี่ย ก่อนหน้าที่ข่าวยกเลิก Hero Mission แล้วก็ Talent Tree จะออกนะ คือเพื่อนผมมันก็เคยพูดว่าอยากเล่น PVE Overwatch ถ้าจะกลับมาเล่น Overwatch คงเป็นเล่น PVE ไม่ใช่เล่น PVP สรุปแล้วผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้ชอบ PVP ของ Overwatch ขนาดนั้นเนี่ย แต่ปักใจไว้ที่อยากเล่น PVE มาก ๆ เช่นโหมดเนื้อเรื่อง เช่นไอ Hero Mission ที่บอกว่า cancel ไปแล้ว กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าคุณจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะ คุณต้องเสียเงิน สิบห้า ดอลให้กับสิ่งนี้เพียงอย่างเดียว โดยที่ไอ้สามอันเนี้ยครับ มันไม่มีค่ากับเขาเลย เพราะว่าเขาไม่เล่น PVP มันจะเกิดเคสแบบเนี้ย อยากกลับมาเล่น Overwatch สอง แค่โหมดเนื้อเรื่องเฉยๆอะสามภารกิจเนี้ยโดยเฉพาะ แต่ว่าไม่ได้จะกลับมาเล่น PVP แล้วอะเขาต้องเสียอย่างน้อย สิบห้า ดอลลาร์ เพราะว่ามันไม่มีราคาอื่นที่ถูกกว่านี้ให้ซื้อ ถ้าสำหรับผู้เล่น พี วี พี หรือแบบผมอย่างเงี้ยที่เล่น Overwatch เป็นประจำนะ อันนี้คุ้มค่า มันเหมือนเราซื้อโหมดเนื้อเรื่องแค่ ห้า ดอลลาร์ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงมาก มันก็แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะ แล้วมันจะยิ่งถูกกว่านั้นอีก ถ้าคุณเลือกเติม Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม โอ สอง ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ติดตามเพจ Richman Shop ใน Facebook ไว้ได้เลย จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป ในบทความเนี้ยผมอ่านต่อไปถึงตอนล่างๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีการพูดถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่เล่น Overwatch สอง เฉพาะคอนเทนต์ พี วี พี เท่านั้นซีซั่นที่หกเนี่ยจะมี Flashpoint blah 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 อะไรว่าไป คือเขาอะมีการเจาะจงพูดถึงคนที่เล่นแต่ พี วี พี ด้วย แต่เขาไม่มีการพูดถึงกลุ่มคนที่สนใจอยากเล่น พี วี อี อย่างเดียวนะ ไม่มีนะ ผมก็ลองไปหาฟอรัมนั่งดูคลิป YouTube ที่ฝรั่งมันมีการพูดเรื่องนี้กัน แล้วผมก็เจอประเด็นที่น่าสนใจหยิบมาคุยกันนะครับ ประเด็นแรกคือเขาพูดถึงไอ้เวลาที่เล่นไปสำหรับ playthrough ของนักข่าวคนนี้ว่า สามสิบ นาทีของนักข่าวเนี่ย ถ้าเป็นเกมเมอร์ทั่วไปเล่นอะผู้เล่นที่เล่นประจำอยู่แล้วอะเผลอๆมันเหลือเวลาแค่ สิบห้า นาทีเองมั้งนึกออกไหมแบบลองนึกสภาพนักข่าวที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้เล่นเกมเยอะขนาดนั้น แล้วเขาไปเล่นเนี่ยเวลาที่เขาเอามาบอกอะมันอาจจะเป็นเวลาที่รวมถึงการที่เขายิงไม่โดน อันนี้มันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เวลาของผู้เล่นแต่ละคนหรือว่าเวลาของนักข่าวเองด้วยซ้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกับผู้เล่นทั่วไป ผู้เล่นที่เป็นนักข่าวอาจจะแบบเดินดูแมปดูรอบๆซ้ายขวาแล้วก็วิ่งไปดูนู่นดูนี่โดยที่ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงหรือเปล่าอาจจะแบบดูทุกอย่างเลยหรือเปล่าแล้วสามสิบนาทีทั้งหมดแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้เดินดูทุกอย่างถูกไหมอาจจะมีผู้เล่นบางประเภทที่แบบเดินตามเนื้อเรื่องไปเป๊ะไม่ได้ไป explore อะไรเพิ่มเติมเองเขาอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นเยอะก็ได้อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปถึงเรื่องเวลาต่อครับเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโหมดเนื้อเรื่องมันน่าจะมีความเล่นซ้ำได้บ่อยเนี่ยน้อยยกเว้นว่าจะมีของรางวัลอะไรให้จากที่เห็นว่ามันมีหลายระดับความยากใช่ไหมแปลว่าคนเนี่ยอาจจะถ้าเล่นแค่เสพเนื้อเรื่องคุณก็เล่นแค่ normal ก็ได้เพื่อให้บอทมันตายง่ายๆแล้วคุณก็เล่นผ่านเร็วๆถูกปะแล้วถ้าคุณอยาก challenge หรือว่าอยากได้ของเพิ่มเติมมันก็จะมีโหมดอื่นให้เล่น ก็อาจจะเป็นฉายาเป็นสเปรย์เป็นแบบอะไรเพิ่มเข้ามา achievement อย่างเงี้ยแต่โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้นะครับถ้าให้ผมเดานะมันน่าต้องมีเพราะว่ามีหลายระดับความยากแล้วถ้าไม่มีของรางวัลให้แล้วใครจะเล่นซ้ำหรือว่าใครจะไปเล่นแบบยากๆมันจะเล่นไปทำไมมันก็คงมีบางส่วนที่เล่นแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าฉันไม่เห็นต้องไปเล่นเลยเพราะว่ามันไม่ได้อะไรอะ่ะส่วนต่อมาครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยทำมาดีจริงนะเขาว่าอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนที่ มาเล่น หรือว่าคนที่มารีวิวเนี่ยก็ชื่นชมสรรเสริญกันเอง แบบตอน Overwatch หนึ่งออกมาใหม่ๆ มันไม่ได้ต้องสร้าง trailer เวอร์ๆให้คนมา hype แล้วสุดท้ายมาหักหลังนึกออกไหมมันดีด้วยตัวของมันเองอะแล้วเดี๋ยวผู้คนก็จะสรรเสริญมันเอง สรุปแล้วก็คือต้องรอดูนะครับว่าตัวเกมออกมาแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า โหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ต่อมาครับ bundle สิบห้า ดอลลาร์สำหรับคนที่เล่นประจำเนี่ยคือดูดีมาก อย่างที่เราชี้ไปแล้ว สิบ ดอลลาร์ก็คือ หนึ่งพัน Overwatch Coin เหมือนคุณซื้อแค่โหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ห้า ดอลลาร์เอง ดูดีมาก แต่ว่าคนที่กะมาเล่นเนื้อเรื่องแล้วอาจจะไม่ได้เล่น พี วี พี อ่ะ มันดันโดนบังคับให้จ่าย สิบห้า ดอลลาร์ไปด้วยครับ มันไม่มี option อื่นให้เขาเลือกเลย มันมีแต่ option ถูกสุดคือ สิบห้า ดอลลาร์ คนผิดหวังที่ พี วี อี downgrade หนักมาก ยังต้องเสียตังค์เพิ่มอีก อันนี้คือความเห็นของฝั่งหนึ่งที่เขาพูดกันว่าทำไมสิ่งที่ Blizzard เคยหักหลังผู้เล่น สองพันสิบเก้า ประกาศมา Hero Mission Talent Tree ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของโหมด พี วี อี นะ คนก็เลยใช้คำว่า downgrade พอ downgrade มาเสร็จยังต้องเสียตังค์เพิ่ม เสียตังค์เพิ่มไม่พอคนที่อยากเล่นแค่เนื้อเรื่องอย่างเดียว ก็โดนบังคับต้องจ่าย สิบห้า ดอลลาร์ด้วย ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากได้ของแถมอื่นๆเลยนะ ส่วนคนที่defend Blizzard ก็จะบอกว่า เฮ้ย เขาอาจจะทุ่มเทมากก็ได้ มี cutscene ตั้งสวย มีนู่นนี่นั่น ภาพมันก็คม กราฟิกมันก็ดี มี สาม ภารกิจ เล่นได้ภารกิจละ สามสิบ นาทีอะสามภารกิจก็ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งถ้าเทียบราคาเนี่ย ดูหนังเรื่องหนึ่งกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผมว่ามันก็เหมือนดูหนังบ้านเราถูกไหม อันนี้สำหรับคนเล่น พี วี พี นะ แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องจ่าย สิบห้า ดอลเพื่อเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะแพงไปหน่อย ห้าร้อย บาท มันก็จะมีคนพูดประมาณว่า เฮ้ย Blizzard ก็ต้องกินต้องใช้ เขาก็ต้องหากำไรหรือเปล่า แต่ถ้า defend แนวว่าต้องหากำไรเนี่ย ผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะ ไม่รู้สิ ผมมองว่าจริงๆแล้วบริษัทมันก็เลือกได้ว่าจะทำเพื่ออะไรเนาะ เออ คือจะทำเพื่อผู้เล่นหรือจะทำเพื่อเงินของบริษัทเอง แล้วบริษัท Activision Blizzard เนี่ย มันก็ไม่ใช่บริษัทเล็กด้วย ไม่ใช่ small indie company ที่คนเขาเรียกกัน คือถ้าเป็น small indie company แล้วทำมาเพื่อขายเอากำไรบ้างเนี่ย มันก็อาจจะโอเคมั้ง เพราะว่าบริษัทเล็กอยู่ จะโตได้ก็ต้องแบบมีกำไรเอามาหมุนใช่ไหม แต่ว่า โอ้โห บริษัทคุณใหญ่เบิ้มขนาดนั้นนะทำเกมดีๆให้ผู้คนรัก Blizzard ได้กล่าวไว้ว่าที่นี่เราไม่ทำแบบนั้น แต่เมื่อก่อนเขาเคยเป็นนะเว้ย เน้นเพื่อทำเกมให้มันออกมาสนุกที่สุด แล้วพอเกมมันสนุกอะเดี๋ยวคนมันก็มาแล้วรายได้มันก็โตตามเองประมาณนั้น อันนั้นคือคอนเซปต์สมัยที่บริษัทเขาเพิ่งก่อตั้งมาไม่นานนะนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูจากการทำ marketing นะ การจัด bundle ที่ออกมา มันเหมือนเน้นขายคนที่เล่นอยู่แล้วครับ ก็คือ หนึ่งพัน Overwatch Coin แล้วก็ skin Sojourn ถูกไหม แล้วก็ปลดล็อก Sojourn ให้ด้วย คือถ้าคุณไม่เล่นอ่ะ คุณจะเอาสิ่งพวกนี้ไปทำอะไร ถ้าคุณไม่ได้เล่น พี วี พี อ่ะแต่คุณจะเล่น พี วี อี อ่ะ มากกว่าการโฟกัสการขายคนนอก ซึ่งไอ้ marketing แบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าอาจจะตีความไปได้ว่าโหมดเนื้อเรื่องที่เขาทำมามันธรรมดา มันก็เลยไม่คุ้มค่าที่จะไปลงทุนกับ marketing ขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า Blizzard คิดอย่างนี้จริงหรือเปล่า อันนี้มันเป็นการตีความเฉยๆทีนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยลองนึกสิว่าถ้าสมมติ Blizzard ทุ่มเทไปเยอะมากๆกับโหมดเนื้อเรื่องอันนี้เนี่ยสามภารกิจนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ทำ marketing campaign หรือว่าจัด bundle แบบเจาะจงไปเลยว่าสำหรับใคร ที่อยากเล่นแต่โหมดเนื้อเรื่องให้มันมี bundle แยกออกมาพิเศษเลยแบบสมมติว่าคนที่ไม่เล่น Overwatch อะแต่ว่าเห็นเนื้อเรื่องแล้วแบบสนใจเจาะจงให้คนกลุ่มนั้นโดยเฉพาะหรือว่าคนที่ไม่เล่น พี วี พี แต่อยากเล่นเนื้อเรื่องอ่ะก็เจาะจงสำหรับคนกลุ่มนี้ด้วยประมาณเนี้ยทำไมถึงไม่มีอันนี้ก็น่าสนใจนะสุดท้ายมันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วแบบนี้ไอ้ภารกิจเนื้อเรื่องพวกนี้มันก็เหมือนภารกิจ Archive ที่แค่เพิ่มอะไรเข้ามามากขึ้นหรือเปล่าเพราะจากที่เราสังเกตนะครับที่ผมสรุปให้ฟังอะเริ่มต้นภารกิจด้วยการมี cutscene ด้วยการเล่าเรื่องย้อนหลังเพื่อให้ผู้เล่นตามบริบททันตามเนื้อเรื่องทันเสร็จปุ๊บระหว่างเล่นเนี่ยคุณก็เล่นยิง bot ไปตามด่านนู่นนี่นั่นเวลาประมาณสามสิบนาทีเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้จริงแค่ไหนถ้าสามสิบนาทีจริงมันก็ถือว่ายาวกว่า Archive ประมาณหนึ่ง gameplay เนี่ยอาจจะนานหน่อยมีด่านเยอะหน่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนท้าย ก็จะมี cutscene ปิดซึ่งถ้าเราดูองค์ประกอบของภารกิจนะมันค่อนข้างคล้ายกับ Archive มากๆสรุปแล้วมันเลยกลายเป็นว่านี่มันแค่ Archive อัปเกรดหรือเปล่า คือองค์ประกอบมันเหมือนเดิมแหละแค่ว่ามันเพิ่ม gameplay ให้นานขึ้น map อาจจะใหญ่กว่า Archive ไหมการต่อสู้ศัตรูที่แตกต่างกันมากขึ้นอ่ะก็คือเอามาอัปเกรดแค่นั้นหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแค่นั้นจริงก็ก็เศร้าอยู่นะ ถ้าเป็นผู้เล่น พี วี พี อย่างน้อยมันก็จะทำใจได้ว่าถ้าสมมุติว่ากูซื้อมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่กูหวังอย่างน้อยเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยกูเสียตังค์ไปแค่ห้าดอลส่วนอีกสิบดอลเนี่ยกูเอาไปซื้อ Battle Pass จบแต่สำหรับผู้เล่นเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าผมไม่แนะนำอย่างยิ่งให้คุณรีบซื้อรอดูก่อนถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเปิดเผยเนื้อเรื่องทีมงานเขียน blog post เองเลยมั้งเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา เป็นเวลาไทยคือยี่สิบสอง จะมี gameplay ของ Overwatch สอง Invasion Overwatch สอง Invasion คือชื่อเรียกภารกิจเนื้อเรื่องนะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาแบบเปิด gameplay ให้ดูที่เคยอัดคลิปไว้หรือว่าจะมาเปิด live stream แล้วก็เล่นให้ดูสดเลย อันนี้ไม่ทราบแต่ว่ารอติดตามแล้วกันว่าของจริงจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราจะได้เห็นของจริงก่อนคุณซื้อแน่นอนสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำนะคือยังไม่ต้องรีบตัดสินใจคุณรอเห็นก่อนเลยว่าหนึ่ง gameplay review วันที่ยี่สิบสองมิถุนาจะเป็นยังไงถ้าวันนั้น มันยังไม่ค่อยเห็นอะไรหรือว่าคุณยังไม่พอใจรอดูอีกทีคือซีซั่นหกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงรอคนรีวิวอ่ะคือไม่ต้องรีบเสียตังค์ถ้าเป็นจากฝั่งตะวันตกที่ผมเห็นนะคือมันจะมีกลุ่มคนที่ค่อนข้างแน่วแน่ว่าแบบฉันจะไม่จ่ายตังค์ให้เกมเหี้ยนี่อีกแล้วสำหรับผมเองผมก็น่าจะรอดูเหมือนกันคือผมอ่ะซื้อ Battle Pass ค่อนข้างแน่นอนแล้วแต่ว่าโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังคิดว่าจะซื้อมาทำคอนเทนต์ดีไหมคือถ้ามันไม่มีอะไรเลยกูไม่รู้จะซื้อมาทำไมนึกออกไหม เออ แต่ว่ามันคงมีแหละเนาะบทความนี้จบแค่นี้ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไว้ประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับม้าที่ว่าเร็วก็ยังช้ากว่าลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย